สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่พารากอนฮอลล์นั่นเองนะคะ เราจะมางาน ZAAP on Sale ใครยังไม่เคยดูคือเรามาแล้วครั้งหนึ่งเนาะใช่วันนี้เราก็จะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าอีกค่ะ
เขามีปีละครั้งบันไม่ลงมาครบปีแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เรามาปีนึงแล้ว
มีกติกาไหมคะมูล
คือมีไหมมีก็คือว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวล่มจมไงก็คือเอาอีกก็คือว่าให้ป๊ากับแม่
อ้าว
agree ว่าอันนี้
ก็คือยกมาแบบกันแม่ต้องโอเค ถึงจะจ่ายตังค์ให้ไม่งั้นหนูต้องจ่ายเองถูกไหมคะ
โอเคพร้อมกันนะ
โอเคโอเค
ร้านนี้มันเป็นร้านดังพิมพ์เพิ่งซื้อเสื้อจากใน ออนไลน์ไปแต่คนเยอะมากๆเลยอ่ะจะดูยังไง After Hours สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
อ๋อเก่งน่ารัก กลับมาจากจีนใช่ไหม
มันเป็นชุดมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
เป็นเดรสใช่ไหม
น่าสนใจน่ารักดีน่ารักดี
ไม่เดี๋ยวทำไมมินนี่อยู่ข้างบนอ่ะ
มันเป็นดีไซน์ค่ะ
อืม
ตามไม่เข้าใจง่ายตัวนี้เลย
<laughs> ป้าไม่เข้าใจ มันเป็นดีไซน์ อ๋อนี่ไงมีนางแบบให้ดูด้วยน้องก็ใส่ เฮ้ยน่ารักเนาะ แต่ว่าอันนี้ต้องไซส์ไหนดีคะ เพราะว่ามันน่าจะต้องพอดีเนาะ เอวประมาณ26 27 26 27น่าจะ M เนาะมันจะมีสีเดียวก็มีสองสีลูก
เอาสิ
เอาสีชมพู350ลดที่งานแซบน่ารักมาก
อันนี้นะคะไซส์
ค่ะแล้วอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้
อันนี้1,390จาก1,490ลดมาน่ารักมากอ่ะ น่ารักมากร้านนี้ก็มีอยู่ใน IG ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ IG TikTok
อ๋อ มีหมดเลย IG TikTok Shopee Lazada ชื่อร้านว่า After Hours อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ After Hours นะคะ ไปตามกันได้ อ๋อมีโบให้ด้วย อันนี้คือแถมให้ลูกค้าในงาน นี่มีโบด้วย ชอบกระต่าย <laughs> ตัวห้อยตัวห้อย อุ้ยกระเป๋าตังค์น่ารักมากเลย ดูดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่ใบมันเล็ก
นี่ก็เก๋ดีนะ
ติดตาม TikTok ร้านชื่อว่า Sugar Lily Studio ค่ะ ได้กระเป๋าน้อยน่ารักนั้น
ได้คุณแม่ติดตามสองคนก็
ติดตามแล้ว
ได้ ขาว สีขาว
น่ารักมากเลย Sugar Lily
เนี่ยว่าอันนี้มัน
อ๋อเฮ้ยแต่อันนี้น่ารักนะ
เออเป้อันนี้น่ารักดี มันทำไมนะ
แต่มันก็ทอง
อ๋อมันทองไปเหรอ
แต่มันก็ไม่เป็นไรนะมันก็โอเคน่ารักดีเอาพวงกุญแจมาห้อยๆอ่ะ990
990อ๋อฟอร์ม 1,290
เขาทำตามกติกาก่อนค่ะคุณแม่
เออ ต้องทำตามกติกาก่อนนะ อ่ะ
1 2 3
โอเค
โอเค
แต่ใบนี้น่ารักจริงไหนดูข้างในก่อนดูข้างใน
เย่
เวลามันเปิดยากป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ตัวนี้
อ๋อขอโทษอ๋อ
เดี๋ยวก่อนประโยคนี้เป็นประโยค
เป็นเป้อันนี้น่ารักมาก
อุ้ยหนาด้วยอ่ะนิ่ม
แล้วมันใช้ลำบากไหมเป้อะ
จริงไม่ไม่ไม่ดีดีดีค่ะชอบ
มันใบเล็กๆเนาะ สมัยก่อนเราก็หิ้วเป้นะตอนเรียนมหาลัยจำได้ป่ะ เออ อ่ะสรุปว่าของชิ้นแรกที่ซื้อนะคะ จะเป็นเป้สีชมพูหันมาแล้วป้าแม่โอเคเพราะว่ามันน่ารักมากแต่ว่า
เอาแล้วนี้ไม่ซื้อเหรอ
อันนี้ไม่ได้ซื้ออันนี้พี่ให้เลย
นี่พี่ใจดีมากเขาจำเราได้
พี่ใจดีมากร้าน After Hours เขาบอกติดตามช่องเราอยู่ แล้วก็เลยให้ชุดน้องพิมมาเสื้อน้องพิมมา2ชิ้น แต่ว่าร้านนี้ของน่ารักจริงใช่ป่ะ
จริงจริงอันนี้น่ารักจริงทุกคน
เออแล้วพี่ๆใส่แบบพี่ๆสวยทุกคนเลยคนขายอะฮะใส่เป็นนางแบบมาได้มาตามกันได้ แบบนี้เหรอลูก
มีกล่องใส่ให้ด้วย
อุ้ยมีไอ้นี่ให้ด้วยถุงดูก่อนว่าถูกสีเปล่าอ๋อถูกโอเค
มีถุงใส่ด้วยอ่ะ ถูกถูกน่ารักมากค่ะ
ชมพูนะมากไปได้แล้ว1ชิ้น
ชิ้นแรกของเรา
2ชิ้น
คือเดินวันนี้จะหมดไหมเอ่ย
แป๊บเดียวก็หมดเพราะว่าชั่วโมงเดียวก็หมด
จริงเหรอคะ ผมว่าเกิน
เพราะว่าหนูไม่ได้เข้าทุกร้านไงลูก วิธีเลือกยังไงคะเด็กจิ๋ว
สแกนว่าร้านนี้แบบว่า
สแกนเร็วมากเด็กจิ๋วสแกนเร็วมาก
ถูกจริตหรือเปล่าเลย
ไงจิ๋ววันนี้
โหอันนี้เอาไว้หนูชอบแต่มันเอาไปใส่ที่ไหนก่อน เอาไปใส่ที่ไหนก่อน
โอ้ยน่ารัก
อ่าเฮ้ยน่ารักน่ารัก
เผลอพูดไปแล้วก็เขาก็รู้สิว่าเราให้
ตัวเท่าไหร่คะดูราคาก่อน
490มันจะร้อนไหมลูกแบบเนี้ย
ไม่รู้อะ
ต้องไปใส่เดินห้าง
อย่างนี้ใส่คลุมกับเสื้อนักเรียนก็ได้
โอ้น่ารักดีอ่ะ ร้านชื่อว่า
ร้าน
ไมราติ
นี่ชื่อร้านนายลาตี
ไมรา
โอเค
หลังๆเห็นน้องพิมพ์ซื้อสไตล์นี้หลายตัวเลย
หนึ่งสองสาม
โอเค
ผ่าน
ชอบตัวเดียวเหรอ
เออตัวเดียวก็พอแล้วค่ะวันนี้ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนนะคะ อยู่โรงเรียนมันหนาวไงโรงเรียนมันหนาวมาก
เนี่ย
อ๋อเออแต่ว่ามันหนูไม่ชอบอะไรอย่างงี้มันแพ้อะ
อ๋อกันแดด
กันแดดมิสมิแบบว่า
กันแดดมิซูมิ ใช้ดีใช่ไหม เอามาให้ลูกเหลือหลอดแล้วแล้วก็ พิมพ์บอกว่าเป็นแบรนด์ขนตาที่มันเป็น
ตาแม่เหล็กก็คือมันจะเป็นแบบที่หนีบใช่ไหมเราใส่อย่างเงี้ยแล้วก็หนีบปักได้เลย
ปักเคยเห็นปะไม่ต้องใช้กาว เป็นแม่เหล็กหนีบปึ๊กอย่างนี้เลยที่ขนตามันจะปี2ชิ้นใช่ไหม
นี่เป็นหนังตาเราเหรอ
หนีบกับขนตานี่ไงคือให้เลือกว่าจะให้หนาบางแค่ไหนอ๋อ990อ๋อ
เบอร์ จะเป็นขนตาแม่เหล็กแบบว่าใช้ไม้หนีบแล้วก็หนีบปึ๊กมันก็จะเป็นขนตาเหมือนแบบไม่ต้องปัดมาสคาร่าเลย
อ๋อ
หนูไม่เคยลองติดเลยนะแต่ว่าเพื่อนหนูบอกว่าดีมาก
กับครีม หรอ
แล้วก็คือแบบว่าคือเหมือนแบบเวลาเราปัดมาสคาร่าอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็จะแบบเช็ดยากอะไรอย่างงี้แต่นี่ก็คือติดแล้วก็ถอดก็ง่ายค่ะ
หนีบมันอะ เพื่อให้มันเกาะไว้ได้ มองต่ำ อ๋อ
<laughs> หนูจะทำได้ไหมอะ
ดันเปลือกตาขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยมัน
แต่สไตลิสต์อะ
หนีบไปเลยเหรอคะ <chuckles> น่าจะไม่เป็นอ่ะ
เมื่อกี้ได้แล้วลูกแล้วก็หนีบเลย
เนี่ย เอ้ยมัน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยสวยเลย
เฮ้ยมันติดแล้วมันติดแล้วแต่ว่ามัน รู้สึกแปลกๆอ่ะหนูไม่เคยติดขนตาอย่างเงี้ย
มันต้องหนักๆนิดนึงว่าปกติจะหนักๆไหมคะ
เห็นปะ
เห็นปิ๊งเลย
รำคาญไหมล่ะ
รำคาญไหม
ไม่รำคาญขนาดนั้นแต่ว่ามันแบบว่าไม่ชินหน้าตัวเองแบบมีขนตาเพราะว่าปกติหนูแบบเป็นคนไม่หนีบไม่ปัดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
เออ อันนี้เป็นอันที่น้องแนะนำอันแรกใช่ไหม ใช่ แรกๆมันจะขายแน่นอน เฮ้ยง่ายอ่ะ
อ๋อง่ายมาก
ง่ายกว่าขนตาปลอมปกติไหม
ง่ายกว่าอันนั้นมันต้องเอากาวทาไง
หนูไม่ชินตาหน้าตัวเองแบบมีขนตาแบบปกติหนูแบบ
เอาไหมจะเอาไหมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวไม่ต้องถามก่อนนะโอเคหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
กี่บาทคะ
เซตหนึ่ง990
โห
เอ้ามาใช้ได้ตลอดชีพ
ต้องใช้กี่เซต
ไม่หนึ่งเซตไงหนึ่งเซตแล้วมีสองลูกตา
หนึ่ง
อ๋อ
ไม่ใช่หนึ่งเซตได้สี่
ได้สี่เหรอ
ก็คือแยกสองแยกสอง
อ๋อไม่
สี่ชิ้น
สี่ชิ้น
แต่ว่าใช้ได้วนได้ตลอดกาลเลยนะ
ไม่หนูจะใช้หรือเปล่าบางคนหนูไม่ใช้ไง
ใช่ใช่ใช่อ่ะผ่านไหม
กดก่อนเดี๋ยวป้าจะไม่โอเคนะ
หนึ่งสองสาม
โอเค ป้าไม่โอเคอ่ะ
โอเคก็ได้
เย้
กลัวอย่างเดียวจิ๋วไม่ได้ใส่นี่
ใส่ใส่หนูจะใส่บ่อยๆ
จะใส่ไหม ในเซตใช่ไหมอันนี้ก็คือน้องพิมพ์เขาซื้อเซตซูโทเปียแล้วก็มันก็จะเป็นแบบ990มันก็จะมีไอตัว อันนี้นะเป็น ขนตาตัวขนตาในนี้มีกี่คู่นะลูก อันนี้นี่มีกี่คู่อะคะขนตามีสองหนึ่งคู่สองข้างมีแค่หนึ่งคู่แล้วก็อันนี้จะเป็นสำลีทำความสะอาดที่แถมนะเป็นเซตซูโทเปียทั้งหมดอันนี้เป็นแถมที่ดัดขนตาด้วยถูกปะอันนี้ที่ดัด <laughs> แล้วก็จะมี อันนี้อะไรคะ
แม่เหล็ก
เอาไว้ติดผมอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่ อ๋
อืม
เดี๋ยวเวลาเธอเสยผมขึ้นไปแล้วติดอย่างนี้ไงอ๋อแล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้วย
ออ๋อนี่ไงเหมือนอันนี้แบบสีชมพูหนูเลย น่ารักมากอันนี้ชอบสุด
เอาสูตรเอา
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรคะ อ๋อมาสคาร่าใสเอาไว้ปาดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะจ่ายตังค์ก่อน
ขอบคุณนะคะ อย่างเงี้ยเหมือนอันนี้เลยแต่ว่ามันไม่อยาก
อ๋ออันนี้มัน
อืมอันนี้น่ารักกว่านะมีย่นย่น
สติช
อุ้ยน่ารักเรื่องอะไรตามจะชอบแต่ป้าไม่โอเคนะ
อ้าว
ก็หนูออกตังค์เองสิ
ใช่เพราะว่าตุ๊กตาหนูมีเยอะแล้ว
อืม
2,600
ฮะ
อุ้ยนี่ดิเท่าไหร่
อ๋อ
ไม่
นะ
หยวน
หยวน
เท่าไหร่อ่ะ
เยน
เยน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 
ไม่มีราคาบาทเหรอ
ก็เลยมาเป็นหยวน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กๆน่าจะมา เด็กชอบครับ
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เท่าไหร่คะ
990 ครับ
มีนี่ด้วยนะนางฟ้า
อ๋อ
นางฟ้าเรื่องไอ้
ฮัลโหล
อะไรนะ
โอเคไหมหนึ่งสองสาม
เจ้าหญิงนิทรา
ไม่
หนูมีตุ๊กตาห้อยเยอะแล้ว
หนูไม่มีตังค์อ่ะจะเก็บตังค์ไว้ทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อ่ะ
ภารกิจยิ่งใหญ่คืออะไรคะ
ทำไม
อ่าพอพูดแค่นี้พอ
คือแค่นี้พอ spoil เล็กๆไม่รู้นะคะทำคืออะไรไม่คืออะไรอย่าไปรอดู
ไม่คืออะไรไม่รู้ อืม
spoil นะคะ
เอาพอออกตังค์เองไม่เอาเลยเหรอ
ไม่ <laughs> เหมาะกับแม่
หนึ่งสองสามไม่
ไม่
ไม่พร้อมกัน ไม่เหมาะกับแม่
ไม่ได้ลอง อยาก
เฮ้ยน่ารักนะ
อย่างเงี้ยน้องพิมพ์ใส่ได้
เออ
ขอลองหน่อย
น่ารักไหม
ลองได้ค่ะ
ก็ลองดู
เอาลองได้
ไปหรือว่า
อันนี้
1,290ค่ะ
1,290
ทั้งคู่เลยค่ะแต่ว่าจะลด200ค่ะ
โอเคไหมป๊า
จิ๋วใส่แล้วสวยแต่ของแม่ไม่ค่อยเข้าอ่ะนะ
โอเคไหมเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
โอเค
เขาแถมถุงเท้าให้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ได้ถุงเท้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวรองเท้าจะส่งตามมานะคะเพราะว่าไซส์ไม่มี วันนี้เหมือนได้รองเท้ากับกระเป๋าเยอะมากเลยเนาะแบบปกติแบบว่าไม่ค่อยซื้อกระเป๋า แน่ก็จบไปแล้วนะคะกับ ZAAP on Sale วันนี้นะคะคือได้ของเยอะมาก
คนเยอะมาก
คือเหมือนคนไทยทั้งประเทศมารวมกันตัวกันที่นี่แล้ว
ไม่บางร้านคือต่อคิวยาวมากต้องรับบัตรคิวด้วยนะเหมือนกับรถเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนมากน้องพิมพ์ได้เสื้อผ้าไม่เยอะจะได้แบบว่ากระเป๋ารองเท้าแล้วรองเท้าน่ารักคู่นี้ใช้ได้เลย อ่ะโอเคค่ะ
ลากันก่อนนะคะบ๊ายบาย
นี่เดี๋ยววันไหนคุณแม่
มีแค่2วันวันนี้ก็พรุ่งนี้
จบ
เขาจะมีแค่2วันเท่านั้นเสาร์อาทิตย์
ไม่น่ารัก